Great Zimbabwe เมืองโบราณที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและมีอิทธิพลทางการค้าทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกามานับพันปี ในยุครุ่งเรืองที่นี่เป็นศูนย์กลางการค้าขนาดใหญ่ที่ขายสินค้าแปลกใหม่มากมายจากทั่วทุกมุมโลก และแม้ว่าปัจจุบันเมืองนี้จะถูกทิ้งร้างไปแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นอนุสรณ์สถานอันน่าทึ่งและแหล่งโบราณคดีที่สำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงความเฉลียวฉลาดและฝีมือของชาวแอฟริกันที่สร้างเมืองนี้ขึ้นมา คลิปนี้ Abdulthaitube จะพาไปดูประวัติศาสตร์และตำนานอันยิ่งใหญ่ของเมืองนี้กันครับ 1. โบราณสถานแห่ง Great Zimbabwe ชาวยุโรปรู้จักกับ Great Zimbabwe ครั้งแรกจากบันทึกของหัวหน้าทหารชาวโปรตุเกสประจำกองทหารรักษาการที่ประจำอยู่ที่ภูมิภาคโซฟาลาซึ่งปัจจุบันคือโมซัมบิกประเทศเพื่อนบ้านติดกับซิมบับเวโดยสิ่งที่เขาจดบันทึกไว้เป็นสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมาอีกต่อหนึ่งโดยที่ไม่เคยเข้าไปเยี่ยมชมสถานที่ดังกล่าวมาก่อนแต่ว่าได้บรรยายไว้ว่าในเหมืองทองคำตรงที่ราบตอนในระหว่างแม่น้ำลิมโปโปกับแม่น้ำแซมบีซีมีป้อมปราการที่สร้างด้วยหินขนาดมหึมาและดูเหมือนจะไม่มีปูนเชื่อมระหว่างหินทั้งสองก้อนอาคารหลังนี้ล้อมรอบไปด้วยเนินเขาและมีสิ่งก่อสร้างอื่นๆที่คล้ายคลึงกันโดยหนึ่งในนั้นคือหอคอยสูงกว่า 22 เมตรชาวพื้นเมืองเรียกอาคารเหล่านี้ว่าซิมบาเอซึ่งหมายถึงราชสำนักตามภาษาท้องถิ่น แม้ว่าหลังจากนั้นจะมีนักสำรวจชาวโปรตุเกสเข้ามาสำรวจเศษซากของโบราณสถานแห่ง Great Zimbabwe อยู่บ้างแต่ทว่าการเริ่มสืบค้นเกี่ยวกับซากโบราณสถาน Great Zimbabwe อย่างจริงจังเกิดขึ้นในอีกราวๆ 300 ปีถัดมาเมื่อมีทีมนักสำรวจชาวยุโรปเดินทางมาเยี่ยมชมที่นี่ ในตอนแรกพวกเขาคิดว่าสิ่งที่พบเห็นอยู่นี้เกินความสามารถของชาวแอฟริกันโบราณไปมากเพราะพื้นที่ทั้งหมดของ Great Zimbabwe มีขนาดประมาณ 7.22 ตารางกิโลเมตรแบ่งออกเป็น 3 ส่วนและมีรูปแบบสถาปัตยกรรมที่แตกต่างกันส่วนที่เก่าแก่ที่สุดคือ Hill Complex ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาเชื่อกันว่าสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 9 และมีคนอาศัยอยู่จนถึงศตวรรษที่ 13 ตามมาด้วย Great Enclosure สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 13 และมีผู้คนอาศัยอยู่จนถึงศตวรรษที่ 15 และ Valley Complex ที่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 14 และดูเหมือนว่าเมืองจะถูกทิ้งร้างไปทั้งหมดในช่วงศตวรรษที่ 16 ความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มอาคารต่างๆนั้นไม่ชัดเจนแต่ทฤษฎีทางโบราณคดีที่แพร่หลายที่สุดคือ Hill Complex อาจเป็นศูนย์กลางทางศาสนาของเมืองในขณะที่ Great Enclosure ซึ่งมีผู้อยู่อาศัยเพียงไม่กี่ร้อยคนอาจเป็นที่อยู่อาศัยของชนชั้นสูงในสังคมส่วน Valley Complex เป็นที่อยู่อาศัยของประชากรที่เหลือโดยในช่วงที่รุ่งเรืองอาจมีจำนวนผู้อยู่อาศัยมากถึง 18,000 คนที่อาศัยอยู่ในบ้านที่สร้างด้วยอิฐดินเหล่านี้ สำหรับส่วนที่สวยงามที่สุดของโบราณสถานนี้คือ Great Enclosure ซึ่งเป็นโครงสร้างแบบทรงกลมล้อมรอบด้วยกำแพงสูง 9.7 เมตร รวมถึงหอคอยทรงกรวยที่สูง 5.5 เมตร โดยสิ่งที่น่าประหลาดใจเกี่ยวกับการสร้างสถานที่แห่งนี้คือไม่มีการใช้ปูนในการยึดเกาะเลย พวกเขาเพียงสกัดหินแต่ละก้อนออกมาให้มีขนาดพอดี แล้วนำมาเรียงซ้อนกันเท่านั้น แต่โครงสร้างทั้งหมดนั้นกลับแข็งแรงทนทานอย่างไม่น่าเชื่อ บ่งบอกได้ว่าพวกเขามีความสามารถทางวิศวกรรมในระดับสูง 2. ผู้คนที่เคยอาศัยอยู่ใน Great Zimbabwe โดยทั่วไปเชื่อกันว่าผู้คนในวัฒนธรรม Gokomere เป็นผู้สร้าง Great Zimbabwe ขึ้นมา โดยพวกเขาเป็นชาวแอฟริกันที่อาศัยอยู่ทางตอนใต้ของทะเลทรายซาฮาราในภูมิภาคซับซาฮารัน บริเวณรอบๆ Great Zimbabwe มาตั้งแต่ศตวรรษที่ 4 บริเวณใกล้ๆกันนั้นยังมีสถานที่ที่เรียกว่า Gokomere โบราณสถานที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากงานศิลปะบนหินและประเพณีการทำเครื่องปั้นดินเผาที่ย้อนกลับไปได้ไกลถึงคริสต์ศักราช 300 ชาว Gokomere สร้างเครือข่ายการค้าขนาดใหญ่ที่ทอดยาวไปทางทิศตะวันออกผ่านเทือกเขาชิมานิมานีจนถึงชายฝั่งของโมซัมบิกในปัจจุบันและขึ้นไปทางเหนือสู่ดินแดนของชาวสวาฮิลีซึ่งก็คือดินแดนของเคนยากับแทนซาเนียทั้งยังมีการติดต่อกับกองเรือค้าขายของชาวจีนและอาหรับอีกด้วย มีหลายทฤษฎีที่นำเสนอเกี่ยวกับสาเหตุที่ทำให้ Great Zimbabwe เสื่อมโทรมลง โดยทฤษฎีหนึ่งอธิบายว่าในช่วงปี 1450 เมืองน่าจะประสบปัญหาขาดแคลนทรัพยากรและอิทธิพลจากเครือข่ายการค้าที่ใหญ่กว่าทางเหนือ อาจทำให้ Great Zimbabwe ลดทอนความสำคัญลง ผนวกกับปัญหาความไม่มั่นคงทางการเมืองและการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่นำไปสู่ความอดอยาก สิ่งเหล่านี้อาจส่งผลให้ประชากรเริ่มละทิ้งเมืองไป 3. ประติมากรรมนกแกะสลักจากหินสบู่ สิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดที่มีการค้นพบจาก Great Zimbabwe คือประติมากรรมนกแกะสลักจากหินสบู่ โดยนกแบบเดียวกันนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ที่ปรากฏอยู่บนธงชาติ บ่งบอกถึงความเป็นประเทศซิมบับเวได้เป็นอย่างดี เชื่อกันว่านกเหล่านี้เป็นตัวแทนของนกอินทรีแบทเทเลอร์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งโชคลาภของชาว Shona ในซิมบับเว ส่วนหินสบู่นั้นเป็นสัญลักษณ์แทนวัฒนธรรมของผู้คนที่เคยอาศัยอยู่ใน Great Zimbabwe ในชั้นแรกมีการค้นพบรูปแกะสลักนกทั้งหมด 8 ชิ้น แต่ถูกชาวยุโรปนำออกไป จากนั้นก็ส่งคืนกลับมาเพียงแค่ 7 ชิ้น ส่วนชิ้นที่ 8 อยู่ที่เมืองเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ ที่กรูสกี บ้านพักของเซซิล จอห์นโรดส์ นักธุรกิจเจ้าของเหมืองแร่ชาวอังกฤษผู้ทรงอิทธิพล และดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแห่งอาณานิคมแหลมเคปทาวน์หรือประเทศแอฟริกาใต้ในเวลาต่อมา นอกเหนือจากรูปเคารพอันโดดเด่นเหล่านี้แล้ว ยังมีการค้นพบสิ่งประดิษฐ์อื่นๆอีก เช่นค้องเหล็ก เครื่องปั้นดินเผา งาช้างแกะสลักอย่างประณีต มีหลักฐานการผลิตทองแดงแปรรูปและเครื่องประดับอีกมากมาย รวมถึงสินค้านำเข้ามาจากแดนไกล จากจีน เปอร์เซีย และซีเรีย อาทิลูกปัดแก้ว และเครื่องถ้วยชาม 4. ข้อมูลที่ผิดพลาดและความเสียหายของ Great Zimbabwe การขุดค้นครั้งแรกใน Great Zimbabwe เกิดขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ซึ่งเป็นการดำเนินการที่เต็มไปด้วยอคติจากชาวยุโรป โดยในปี 1871 คลาวเมาส์ นักสำรวจและนักภูมิศาสตร์ชาวเยอรมันในแอฟริการะบุว่าสถานที่แห่งนี้เป็นความพยายามที่จะสร้างพระราชวังสำหรับพระราชินีที่ปรากฏในพระคัมภีร์ไบเบิล อย่างพระราชินีแห่งเซบาที่อ้างว่าไม้ที่ใช้ในการก่อสร้างโบราณสถานนำเข้ามาจากเลบานอน ต่อมาเจมส์ ทีโอดอร์ เบนต์ นักสำรวจ นักวรรณคดี และนักเขียนชาวอังกฤษ ได้เข้ามาสำรวจซากปรักหักพังตามคำสั่งของอดีตนายกรัฐมนตรีแห่งอาณานิคมแหลมเคปทาวน์ จากนั้นเขาก็ตีพิมพ์หนังสือข้อมูลเกี่ยวกับ Great Zimbabwe ออกมาเปิดเผยสู่สายตาสาธารณชนชาวอังกฤษ โดยมีเนื้อหาโต้แย้งว่าชาวฟินิเซียนหรือชาวอาหรับเป็นผู้สร้างเมืองนี้ขึ้นมา เวลาล่วงเลยมาจนกระทั่งปี 1905 คณะสำรวจที่นำโดยเดวิดแรนดัล แม็กคีเวอร์ นักวรรณคดีและนักมนุษยวิทยาชาวอเมริกันได้ทำงานให้กับ British Society กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญคนแรกที่ยืนยันถึงลักษณะที่แท้จริงของสถานที่แห่งนี้ โดยที่เขากล่าวว่าเมืองโบราณ Great Zimbabwe ดำรงอยู่ในยุคกลางและสร้างขึ้นโดยบรรพบุรุษของชาวโซนา ทฤษฎีดังกล่าวได้รับการสนับสนุนในปี 1929 ด้วยผลงานของเกรทรูธ เคตัน ทอมสัน นักโบราณคดีชาวอังกฤษ ซึ่งใช้วิธีการสมัยใหม่พิสูจน์ว่า Great Zimbabwe ถูกสร้างขึ้นโดยชาวแอฟริกันท้องถิ่น และแม้ว่าคนผิวขาวจำนวนมากจะปฏิเสธแนวคิดนี้ แต่ผลของการค้นพบของเธอก็ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในชุมชนนักวิทยาศาสตร์ นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยล่าสุดออกมายืนยันเพิ่มเติมว่าแหล่งโบราณคดี Great Zimbabwe สร้างขึ้นโดยชาวโซนาที่เป็นลูกหลานของชาว Gokomere และอาจได้รับอิทธิพลมาจากชาวเวนดาซึ่งเป็นผู้สร้างอารยธรรมมาปังกับเวทางตอนใต้ น่าเศร้าที่การปล้นสะดมในยุคอาณานิคมไม่ใช่ความเสียหายเพียงอย่างเดียวที่เกิดขึ้นกับโบราณสถานแห่งนี้ เพราะการดำเนินการทางโบราณคดีที่ไม่ระมัดระวังในศตวรรษก่อนหน้าได้ก่อให้เกิดความเสียหาย และนอกจากความเสียหายจากเหล่านักท่องเที่ยวที่พยายามปีนป่ายกำแพงและทำลายทางเดินแล้ว ความพยายามในการบูรณะขึ้นมาใหม่ในช่วงทศวรรษที่ 1980 ก็ยังทำให้โครงสร้างได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น ทั้งหมดนี้ยังไม่นับรวมปัจจัยทางธรรมชาติที่ส่งผลเสียต่อสิ่งปลูกสร้างต่างๆในระยะยาวอีกด้วย 5. นัยยะที่ซ่อนอยู่ใต้ซากปรักหักพัง เป็นเวลาหลายทศวรรษที่ซิมบับเวอยู่ภายใต้การปกครองของคนผิวขาว การสืบสวนทางโบราณคดีเกี่ยวกับซากปรักหักพังแห่ง Great Zimbabwe จึงถูกห้ามปราม และความคิดใดๆที่ว่าคนผิวดำมีความสามารถในการสร้างอารยธรรมขัดแย้งอย่างชัดเจนกับเรื่องเล่าเหยียดเชื้อชาติของคนผิวขาวในแอฟริกาใต้ หลังจากเปลี่ยนผ่านไปสู่การปกครองของคนผิวดำภายใต้การนำของประธานาธิบดีคนแรกของซิมบับเว เคนันโซดินโด บานาน่า ข้อมูลเกี่ยวกับ Great Zimbabwe ก็ไม่ถูกปิดกั้นอีกต่อไป แต่ถึงกระนั้นข้อมูลที่บอกเล่าเกี่ยวกับ Great Zimbabwe ก็มีค่อนข้างจำกัดอยู่แล้ว เนื่องจากส่วนใหญ่ถูกผู้มาเยือนชาวยุโรปปล้นสะดมไปเป็นจำนวนมหาศาล ส่งผลให้บันทึกทางวรรณคดีเหลืออยู่เพียงน้อยนิด เศษซากบ้านเมืองที่หลงเหลืออยู่ของ Great Zimbabwe มีความสำคัญอย่างยิ่งในฐานะสัญลักษณ์ของอารยธรรมชนผิวดำ แต่ก็ยังมีผู้คนบางส่วนที่เชื่อมั่นในความคิดที่ว่า Great Zimbabwe ถูกสร้างขึ้นโดยชาวโปรตุเกสหรือแม้แต่ชาวฟินิเซียนเพื่อเป็นสถานีการค้า แต่เมื่อเวลาผ่านไปความคิดที่บิดเบือนอันเกิดจากทัศนคติเหยียดเชื้อชาติก็ค่อยๆลดน้อยลง ปัจจุบัน Great Zimbabwe โครงสร้างหินยุคกลางที่ใหญ่ที่สุดในดินแดนแอฟริกาใต้ทะเลทรายซาฮาราได้รับการรับรองให้เป็นมรดกโลกโดย UNESCO ตั้งแต่ปี 1986 และเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองของประเทศซิมบับเว